กว่าจะมาเป็นคุณชายหมูกรอบชีวิตที่ไม่ง่ายเลยนะคะ ของอาร์ตพศุตม์ค่ะเขาผ่านอะไรมาบ้างต้องติดตามค่ะเผือกไม้ใหญ่มาเสิร์ฟแล้วค่ะ อ่ะล่าสุดนะคะหนุ่มอาร์ตพศุตม์ค่ะเขามาโพสต์ผ่านบ้านฟ้านะคะเล่าย้อนค่ะกว่าจะมาเป็นคุณชายหมูกรอบในวันนี้เขาผ่านอะไรมาบ้างเขามาย้อนเส้นทางนี่นะคะเป็นรูปตอนที่เขาเนี่ยนะคะหัดทำหมูกรอบวันแรกสภาพคืออยากจะเป็นพ่อค้ามากๆวันนี้ผมอยากจะมาเล่าทุกคนฟังว่ากว่าจะมาเป็นคุณชายหมูกรอบได้เรื่องราวมันเป็นยังไงเพื่อจะเป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังจะทำธุรกิจนั่นเองนะคะตอนผมเป็นดาราผมมีหนี้สินเจ็ดหลักเลยนะก่อนขายหมูกรอบเพราะว่าซื้อบ้านแล้วก็คอนโดค่ะและด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นเสาหลักใช่ไหมคะเขาก็ต้องดูแลรับผิดชอบคนที่บ้านทั้งพ่อแม่และหลานอีกสองคนนั่นเองค่ะพอมีช่วงสามเดือนว่างไม่มีละครแต่ค่าใช้จ่ายมันก็มีมาตลอดไม่หยุดขนาดไม่ฟุ่มเฟือยนะเดือนนึงต้องจ่ายเกือบ สองแสน เพราะต้องดูแลหลายคนนั่นเองค่ะบ้านก็ต้องผ่อนเลยคิดว่าอยากหารายได้เสริมนั่นเองนะคะและเขาเนี่ยนะคะก็รู้สึกว่าการขายอาหารเนี่ยเป็นทางของเขาเพราะว่าเขาเคยขายมาก่อนค่ะเขาเคยทำสำเร็จมาแล้วทั้งหมูทอดน้ำพริกค่ะเขาจึงเริ่มต้นตั้งใจว่าขอแค่มีรายได้เพิ่มวันละหนึ่งบาทพอตอนนั้นนะคะก่อนที่จะเริ่มขายหมูกรอบเนี่ยนะคะหนุ่มอาร์ตพศุตม์ก็อ่านหนังสือเกี่ยวกับการทำธุรกิจอย่างบ้าคลั่งเลยนะคะ แบบจะรวยต้องทำยังไงการทำธุรกิจต้องทำแบบไหนเขาบอกว่าต้องมี story ในการทำกิจการนั้นๆค่ะต้องมีแผนการซึ่งผมไม่เคยทำแล้วก็ไม่ค่อยเชื่อด้วยกลัวมันจะดูปลอมแต่ลองดูก็ไม่เสียหายนั่นเองผมก็เลยเล่าทุกอย่างด้วยความจริงไปเรียนมาก็เล่าฝึกทำก็เล่า อ่ะซึ่งเขายังบอกนะคะว่าวันแรกเนี่ยนะคะหนุ่มอาร์ตเนี่ยทำหมูกรอบทั้งสัปดาห์ตุนเอาไว้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลค่ะขายได้วันละสิบโลพอก็จะได้กำไรแปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทเท่ากับที่ตั้งใจโดยผมเนี่ยนะคะจะลงขายแค่วันเสาร์อาทิตย์แต่พอผมประกาศขายวันแรกก็หมดเลยครับผมเลยต้องหาทีมเพื่อช่วยวันที่สองผมทำหมูกรอบตุนไปเลยห้าร้อยกิโลก็หมดอีกทีนี้ฉุดไม่อยู่แล้วต้องขอขอบคุณแฟนคลับแล้วก็ลูกค้าทุกคนเลยนะครับพวกคุณเปลี่ยนชีวิตผมและทีมงานจนสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้นั่นเองคนที่มาช่วยผมแต่ละคนก็คือเพื่อนหรือว่าคนที่รู้จักที่ครอบครัวไม่มีรายได้เพราะส่วนตัวผมชอบทำงานกับคนที่รู้จักมันคุยกันง่ายรู้ใจกันทุกคนบอกคำเดียวก็พร้อมที่จะทำงานเลยช่วงแรกๆที่เขาทำกันก็คือไม่มีโบนัสผมก็พาเขาไปเลี้ยงข้าวด้วยอาหารดีๆที่เขาไม่เคยกินเขาก็ดีใจกันมากช่วงนั้นยังขายแค่หน้าร้านกับออนไลน์ยังไม่ได้ออกบูธแต่พอเขาคิดว่าธุรกิจนี้มันไปได้นี่หว่าก็เลยออกบูธเพิ่มนะคะแล้วก็เพิ่มค่าแรงให้ทุกคนเป็นสองเท่าเพื่อให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจนั่นเองค่ะและเขาคิดว่าการทำงานเหมือนเป็นเจ้าของเขาก็จะเต็มที่แล้วก็ทำกันแบบสุดพลังนั่นเองนะคะ อ่ะแล้วเขายังมีต่ออีกนะเขาบอกว่าทีเนี้ยเขาพยายามทำกันมาสองปีครึ่งด้วยการทำธุรกิจสุจริตแต่ว่าอยู่ดีๆก็มีคนมาบอกว่าเขาเนี่ยทำธุรกิจสีเทานั่นเองในช่วงที่คนมีชื่อเสียงในวงการทยอยเข้าคุกไปเพราะว่าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ผิดกฎหมายและผมผิดอะไรผมไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยในเรื่องของการทำงานผมตั้งใจคว้าทุกโอกาสจึงเป็นเหตุผลที่ผมตอบโต้แบบรุนแรงในทุกคำครหาเพราะมันคือการใส่ร้ายที่ไม่ใช่แค่ต่อตัวผมถ้าธุรกิจเสียหายขึ้นมาคนในบ้านจะเป็นยังไงทีมงานที่ทำงานที่เลี้ยงดูครอบครัวจะไปต่อได้หรอจึงเป็นตำนานร้อยวันที่ตอบโต้ครับขอบคุณที่อ่านจนจบนั่นเองวันนี้เลยมีเวลาเลยอยากมาเล่าให้ทุกคนได้อ่านกันนะคะอันนี้ก็เป็น mindset ของคุณอาร์ตนะกว่าที่เขาจะทำธุรกิจมาจนประสบความสำเร็จในวันนี้ได้เขาก็คือผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายก็ส่งกำลังใจให้ด้วยกันละกันนะคะทุกคนคอมเมนต์กันได้ตรงนั้นเลยนะคะแล้วก็กดติดตามเผื่อมาใหญ่ด้วยนะคะมากมายค่ะ